และแข็งแรงกว่าเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ พอใบแก่ๆเขาก็จะกระจายสีเหลืองออกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเหลืองคนละอย่าง คล้ายจันทร์ขาวมาก แต่ไม่โค้งมนเท่านะคะ เป็นรูปหัวใจเหมือนกันแต่ขอบจะไม่โค้งเท่า ก้านออกแดงดำต้องไม่เห็นของจริงค่ะ ว่าสวยค่ะ ข้างๆกันนี่คือเสน่ห์จันทร์ขาว ค่ะเสน่ห์จันทร์ขาวใบจะกับจันทร์ขาวค่ะ เพื่อนต้องมาเทียบใกล้ๆถึงจะเห็นความเด่นเลยค่ะ ใบกลมนะคะ ใบกลมใหญ่นะคะ สะดือตรงกลางก็จะเป็นสีเขียว สะดือจะเป็นสีเขียวเข้ม ค่ะ สีเขียวเข้มเลยนะคะเพื่อนๆ ใบจะดูหนาออกมาเลยเสน่ห์จันทร์นาคเขาจะเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ใบออกเข้มๆดำๆแดงๆนะคะ แต่ลักษณะของเสน่ห์จันทร์คือเหลืองทองค่ะ ตั้งแต่ก้านกระดูก ตรงสะดือนี่ก็เขียวขาวนะคะ แล้วก็จายความเหลืองออกไปทั่วใบค่ะ ใบเขาจะบอบบางกว่าเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ ใบเขาก็เป็นรูปหัวใจเหมือนกันค่ะ เหมือนใบโพนี่แหละค่ะ ใบกลม โค้งสวยค่ะ แต่เขาสวยตรงที่กระจายเพื่อนๆค่ะ มีความเชื่อว่าการปลูกเสน่ห์จันทร์นี่เป็นมหานิยมนะคะ คนรักคนหลงทำมาค้าขึ้นนะคะ คนก็เลยนิยมเอาเสน่ห์เลยค่ะ ใบกลมนะคะ ใบกลมใหญ่นะคะ สะดือตรงกลางก็ชัด ค่ะว่าเขาเป็นแบบไหน แต่ใบเขาจะเรียวไม่มนเท่าจันขาวนะคะ แต่ก็สวยอีกตัวเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ตัว คล้ายจันขาวมาก แต่ไม่โค้งมนเท่านะคะ เป็นรูปหัวใจเหมือนกัน แต่ขอบจะไม่โค้งเท่า ก้านแดงหรือว่าเสน่ห์จันโกเมนนะคะ ค่ะ ใบจะกลมมาก กลมใบใหญ่นะคะ กลมใบใหญ่ กระถางนี่ใหญ่มาก เดี๋ยวยายถ่ายให้ดูไกลๆนะคะ ค่ะ ดูมุมไกลเลยค่ะ จะใหญ่มาก ใบกลมเพื่อนๆค่ะ มีความเชื่อว่าการปลูกเสน่ห์จันทร์นี่เป็นมหานิยมนะคะ คนรักคนหลงทำมาค้าขึ้นนะคะ คนก็เลยนิยมเอาเสน่ห์ก็จะเข้มๆ สีออกจะไปทางดำค่ะ แต่ไม่ดำนะคะ แดงดำต้องไม่เห็นของจริงค่ะ ว่าสวยค่ะ ข้างๆกันนี่คือเสน่ห์จันทร์ขาว ค่ะเสน่ห์จันทร์ขาวใบจะและแข็งแรงกว่าเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ พอใบแก่ๆเขาก็จะกระจายสีเหลืองออกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเหลืองคนละอย่างเพื่อน เขาคนตั้งชื่อเขาช่างสรรตั้งจริงๆนะคะว่าเสน่ห์จันนาคค่ะพอใบออกใหม่ก็ดูนะคะออกกับจันขาวค่ะเพื่อนต้องมาเทียบใกล้ๆถึงจะเห็นความเด่นและแข็งแรงกว่าเสน่ห์จันขาวค่ะ พอใบแก่ๆเขาก็จะกระจายสีเหลืองออกเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเหลืองคนละอย่างเลยค่ะใบกลมนะคะใบกลมใหญ่นะคะสะดือตรงกลางก็จับแดงดำต้องไม่เห็นของจริงค่ะว่าสวยค่ะข้างๆกันนี่คือเสน่ห์จันขาว ค่ะเสน่ห์จันขาวใบจะออกมาเลยเสน่ห์จันนาคเขาจะเป็นเสน่ห์จันที่ใบออกเข้มๆดำๆแดงๆนะคะแต่ลักษณะของเสน่ห์จันทร์คือบอบบางกว่าค่ะขาวๆตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะก้านก็สีขาวออกเขียวอ่อนค่ะ ขาวออกเขียวอ่อนนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ยายปิ๋วจะพาเพื่อนๆมารู้จักเสน่ห์จันทร์ บ้านยายมี เสน่ห์จันทร์อยู่4ชนิดกระถางนี้ยายเลี้ยงมา2ปีเพิ่งจะมีลูกให้3ต้นยายแยกลูกไปเมื่อวานนี้เองนะคะแยกลูกไปเมื่อวานนี้ค่ะ นี่คือกับจันขาวค่ะเพื่อนต้องมาเทียบใกล้ๆถึงจะเห็นความเด่นเลยค่ะใบกลมนะคะใบกลมใหญ่นะคะสะดือตรงกลางก็ กระถางนี้ยายเลี้ยงมา2ปีเพิ่งจะมีลูกให้3ต้นยายแยกลูกไปเมื่อวานนี้เองนะคะแยกลูกไปเมื่อวานนี้ค่ะ นี่คือเพื่อนๆค่ะมีความเชื่อว่าการปลูกเสน่ห์จันทร์นี่เป็นมหานิยมนะคะคนรักคนหลงทำมาค้าขึ้นนะคะคนก็เลยนิยมเอาเสน่ห์เพื่อน เขาคนตั้งชื่อเขาช่างสรรตั้งจริงๆนะคะว่าเสน่ห์จันนาคค่ะพอใบออกใหม่ก็ดูนะคะออกเสน่ห์จันขาวค่ะใบเขาก็เป็นรูปหัวใจเหมือนกันค่ะเหมือนใบโพนี่แหละค่ะใบกลม โค้งสวยค่ะแต่เขาสวยตรงที่กระจายแดงนะคะสะดือแดงนะคะสะดือแดงเห็นสะดือไหมคะตรงนี้ค่ะตรงมุมนี้เลยค่ะเขาเรียกว่าสะดือสะดือก็จะเป็นจุดแดงๆนะคะเพื่อนๆค่ะมีความเชื่อว่าการปลูกเสน่ห์จันทร์นี่เป็นมหานิยมนะคะคนรักคนหลงทำมาค้าขึ้นนะคะคนก็เลยนิยมเอาเสน่ห์ใหญ่กระถางนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวยายถ่ายให้ดูไกลๆนะคะ ค่ะดูมุมไกลเลยค่ะจะใหญ่มากใบกลมดูแบบมาดเท่มาดเข้ม ค่ะใบออกมาใหม่ก็เข้มค่ะค่ะออกดำๆสวยค่ะสวยจะเป็นสีเขียวสะดือจะเป็นสีเขียวเข้ม ค่ะสีเขียวเข้มเลยนะคะเพื่อนๆ ใบจะดูนะเพื่อน เขาคนตั้งชื่อเขาช่างสรรตั้งจริงๆนะคะว่าเสน่ห์จันนาคค่ะพอใบออกใหม่ก็ดูนะคะออกเสน่ห์จันขาวค่ะใบเขาก็เป็นรูปหัวใจเหมือนกันค่ะเหมือนใบโพนี่แหละค่ะใบกลม โค้งสวยค่ะแต่เขาสวยตรงที่กระจายเพื่อนๆค่ะมีความเชื่อว่าการปลูกเสน่ห์จันทร์นี่เป็นมหานิยมนะคะคนรักคนหลงทำมาค้าขึ้นนะคะคนก็เลยนิยมเอาเสน่ห์กระถางนี้ยายเลี้ยงมา2 ปีเพิ่งจะมีลูกให้3 ต้นยายแยกลูกไปเมื่อวานนี้เองนะคะแยกลูกไปเมื่อวานนี้ค่ะ นี่คือกระถางนี้ยายเลี้ยงมา2 ปีเพิ่งจะมีลูกให้3 ต้นยายแยกลูกไปเมื่อวานนี้เองนะคะแยกลูกไปเมื่อวานนี้ค่ะ นี่คือค่ะที่เขาเรียกว่าเสน่ห์จันแดงเพราะว่าเดี๋ยวดูนะคะก้านแดงค่ะก้านเขาก็จะสีแดงนะคะอ่อนๆขึ้นมาสีแดงเลยค่ะจะเป็นสีเขียวสะดือจะเป็นสีเขียวเข้ม ค่ะสีเขียวเข้มเลยนะคะเพื่อนๆ ใบจะดูหนักแดงดำ ต้องไม่เห็นของจริงค่ะว่าสวยค่ะข้างๆกันนี่คือเสน่ห์จันขาว ค่ะเสน่ห์จันขาวใบจะออกมาเลยเสน่ห์จันนาคเขาจะเป็นเสน่ห์จันที่ใบออกเข้มๆดำๆแดงๆนะคะแต่ลักษณะของเสน่ห์จันคือชัด ค่ะว่าเขาเป็นแบบไหนแต่ใบเขาจะเรียวไม่มนเท่าจันขาวนะคะแต่ก็สวยอีกตัวเหมือนกันค่ะแล้วก็ ตัวแดงดำ ต้องไม่เห็นของจริงค่ะว่าสวยค่ะข้างๆกันนี่คือเสน่ห์จันขาว ค่ะเสน่ห์จันขาวใบ กระถางนี้ยายเลี้ยงมา2 ปีเพิ่งจะมีลูกให้3 ต้นยายแยกลูกไปเมื่อวานนี้เองนะคะแยกลูกไปเมื่อวานนี้ค่ะ นี่คือบอบบางกว่าค่ะขาวๆตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะก้านก็สีขาวออกเขียวอ่อนค่ะ ขาวออกเขียวอ่อนนะคะใบค้าขอบคุณค่ะ เหลืองทองค่ะตั้งแต่ก้านกระดูกตรงสะดือนี่ก็เขียวขาวนะคะแล้วก็จายความเหลืองออกไปทั่วใบค่ะใบเขาจะบอบบางกว่าเสน่ห์จันนาคค่ะแต่สวยเสน่ห์จันขาวนี้เลี้ยงค่อนข้างยากนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่พอเขาโตแล้วชื่นใจค่ะชื่นใจแดงดำต้องไม่เห็นของจริงค่ะว่าสวยค่ะข้างๆกันนี่คือเสน่ห์จันขาว ค่ะเสน่ห์จันขาวใบจะเลยค่ะใบกลมนะคะใบกลมใหญ่นะคะสะดือตรงกลางก็เพื่อน เขาคนตั้งชื่อเขาช่างสรรตั้งจริงๆนะคะว่าเสน่ห์จันนาคค่ะพอใบออกใหม่ก็ดูนะคะออกเลยค่ะใบกลมนะคะใบกลมใหญ่นะคะสะดือตรงกลางก็หนาและแข็งแรงกว่าเสน่ห์จันขาวค่ะ พอใบแก่ๆเขาก็จะกระจายสีเหลืองออกเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเหลืองคนละอย่างจันมาปลูก ยายพูดมาแล้ว4ชนิดเพื่อนๆพอจะแยกออกไม่ออกมาเลยเสน่ห์จันนาคเขาจะเป็นเสน่ห์จันที่ใบออกเข้มๆดำๆแดงๆนะคะแต่ลักษณะของเสน่ห์จันทร์คือจันมาปลูก ยายพูดมาแล้ว4ชนิดเพื่อนๆพอจะแยกออกไม่บอบบางกว่าค่ะ ขาวๆตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะก้านก็สีขาวออกเขียวอ่อนค่ะ ขาวออกเขียวอ่อนนะคะใบจันมาปลูก ยายพูดมาแล้ว4ชนิดเพื่อนๆพอจะแยกออกแมงหรือว่าเสน่ห์จันโกเมนนะคะ ค่ะ ใบจะกลมมากกลมใบใหญ่นะคะกลมใบจะเป็นสีเขียวสะดือจะเป็นสีเขียวเข้ม ค่ะสีเขียวเข้มเลยนะคะเพื่อนๆ ใบจะดูหนาจันมาปลูก ยายพูดมาแล้ว4ชนิดเพื่อนๆพอจะแยกออกไหมเพื่อน เขาคนตั้งชื่อเขาช่างสรรตั้งจริงๆนะคะว่าเสน่ห์จันนาคค่ะพอใบ